อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา บทความจากเพจ Facebook ของคุณพศิน อินทรวงค์ เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุข แม้ไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัว แต่เราก็สามารถส่งใจไปร่วมยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นได้ ความรู้สึกดีๆเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะมันทำให้คนคนหนึ่งมีชีวิตที่ชุ่มฉ่ำสดใส ในทางตรงกันข้าม หากเรานึกอิจฉาในความสำเร็จของผู้อื่น หรือเพียงรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ สิ่งนี้ก็ย่อมนำมาซึ่งความเศร้าหมอง แห้งแล้งในชีวิต ที่สุดแล้วมุมมองของเราจะเป็นตัวสะท้อนปัญญาของเรา และปัญญาของเราจะเป็นตัวสะท้อนโลกทั้งใบที่เราอยู่ เราเห็นเราเป็นและอาศัย จากจุดเล็กๆที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่กลับเป็นจุดเชื่อมโยงของความสุขทุกข์อันยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนคนหนึ่งที่เราคาดไม่ถึง ความทรงจำในวัยเด็กคือรากฐานสำคัญ ในการมองโลกของคนคนหนึ่ง หากเด็กถูกเลี้ยงมาด้วยความเข้าใจ ด้วยความรักความอบอุ่น โอกาสที่เขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่สุขภาพจิตดีก็มีสูง ในทางตรงกันข้าม หากเขาถูกเลี้ยงมาอย่างขาดแคลนความรัก ไร้ความเข้าใจ หรือคนในครอบครัวไม่เคยมีเวลาให้ เด็กคนนั้นก็มีโอกาสสูงที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นคนเปราะบาง อ่อนแอและหมดกำลังใจง่าย ช่วงชีวิตในวัยเด็กเป็นช่วงชีวิตที่สำคัญมาก แต่เด็กๆเขาคงไม่ได้มีความเข้าใจมากพอที่จะแจ้ง จะบอก จะสื่อสารกับผู้ใหญ่ หรือพ่อแม่ได้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิต ด้วยเหตุนี้จึงเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ ที่ต้องคอยดูแลใส่ใจ หมั่นคอยสังเกตกันเอง เพราะการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งไม่ใช่เพียงป้อนข้าวป้อนน้ำ หาบ้านให้อยู่ หาโรงเรียนให้เรียนแล้วก็จบ ทว่าต้องเป็นอะไรที่มากกว่านั้น อาหารร่างกายปัจจัยสี่ อาหารสมองความรู้ และอาหารวิญญาณจิตใจ ทั้งสามสิ่งนี้ต้องมาพร้อมกันเสมอ เด็กทุกคนจึงเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ เป็นคนมีคุณภาพ มีความคิดสร้างสรรค์ มีทั้งความเมตตา และสติปัญญาในตัว บางคนไปขอให้เขาช่วยเหลือ แต่พอถูกปฏิเสธก็ไปโกรธเขา สาดเสียเทเสีย ว่าเป็นคนแล้งน้ำใจ คนแบบนี้มีมาก ที่จริงการช่วยเหลือหรือไม่ช่วย เป็นสิ่งที่บังคับกันไม่ได้ ถ้าไม่ใช่หน้าที่เขาก็เป็นสิทธิ์ของเขา ทุกคนต่างมีเงื่อนไข มีข้อจำกัดในชีวิตของตนเอง ให้ตามคำขอคือความเมตตา ไม่ให้ตามคำขอก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเข้าใจได้ แม้เราเองก็ไม่สามารถให้อะไรกับใครได้ทุกอย่าง ทุกเวลา คนอื่นก็เช่นเดียวกัน บางคนมัวแต่เสียใจกับการจากลาของคนคนหนึ่ง บางคนนั่งนึกย้อนวันวาน ปล่อยใจไปกับความเหงา เฝ้าคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว เรามักพูดคำคำนี้เสมอ ฉันเสียดายเวลาจังเลย วันนั้นฉันทำอะไรอยู่ ทำไมวันนั้นฉันไม่ทำให้ดีกว่านี้ ที่จริงอดีตผ่านเราไปแล้ว อดีตก็คืออดีต แม้เราโหยหาแค่ไหน คิดถึงเพียงใด แต่เราก็เรียกคืนกลับมาไม่ได้ ขณะที่เราเฝ้าเอาใจจมหายไปกับอดีต ปัจจุบันตรงหน้าก็แทบไร้สิ้นความหมาย วันนี้กำลังผ่านไป และวันนี้จะเป็นอดีตของวันพรุ่งนี้ คิดถึงอดีต คิดถึงคนที่จากไป คิดถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ก็ให้คิดถึงแบบพอดีพอดี เพียงแค่เหงานิดๆอาจไม่เป็นไร แต่อย่าให้ร้าวลึกกลายเป็นความเศร้าโศก มองดูให้ดี ชีวิตของเรากำลังเคลื่อนผ่าน ชีวิตกำลังเดินทาง เราทุกคนควรจูงมือชีวิต แล้วเดินไปกับชีวิต ขออย่าทอดทิ้งชีวิตของเราให้เหงาเศร้าอีกเลย มนุษย์เรามักเอาตนเองเป็นที่ตั้ง ถ้าเราอายุน้อย เราก็อยากให้ผู้ใหญ่ใจกว้างเปิดใจรับฟังเรา พอเราอายุมากขึ้น เราก็อยากให้คนอายุน้อยกว่า อ่อนน้อมเชื่อฟังเรา ที่จริงก็เรื่องเดียวกัน มันเป็นเรื่องราวของสิ่งที่เรียกว่าอัตตา อัตตานั้นปกป้องตนเองเสมอ มันเห็นแก่ประโยชน์ของตนเป็นหลัก หากจะมองจะคิดสิ่งใด อัตตาในตัวเรานี้ ก็จะนึกจะคิดอยู่ในมุมของตนเอง เพราะมันถูกสร้างขึ้นเพื่อสนองตัวมันเองอยู่แล้ว ทุกยุคทุกสมัยก็จะเป็นเช่นนี้ นิทานอัตตาก็เหมือนนิทานความรัก มันไม่มีพล็อตเรื่องใหม่ เปลี่ยนเพียงตัวละครหน้าใหม่ สถานการณ์ก็เดิมๆ คำพูดก็เดิมๆ แง่มุมและลักษณะความคิดอะไรๆก็เดิมๆ ในอดีตเราอาจแสดงเป็นคนอายุน้อย เราก็มีวิธีคิดอีกแบบ ครั้นปัจจุบันเราอาจแสดงเป็นคนอายุมาก เราก็มีวิธีคิดอีกแบบ เป็นเรื่องแปลกแต่จริงที่เราแทบไม่เคยสังเกต บางทีเราอาจจะอินกับการแสดงเป็นอะไรบางอย่างมากเกินไป หลงเข้าไปเป็น เข้าไปยึด เข้าไปสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งนี้เป็นความจริงสูงสุด การเข้าไปเป็นอะไรสักอย่างแบบแน่นหนา เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราตาบอด มองไม่เห็นข้อเท็จจริงที่ควรจะเป็น คนหนึ่งมองว่าเป็นเลข9 ส่วนอีกคนมองว่าเป็นเลข6 ทะเลาะกันแทบตาย เพียงเพราะยืนมองคนละมุม คนอายุน้อยลองฝึกมองในมุมของคนอายุมาก ส่วนคนอายุมากลองฝึกมองในมุมของคนอายุน้อย มันอาจเกิดความสนุกและได้คำตอบใหม่ๆ เลข9ก็คือเลข6 เลข6ก็คือเลข9 เพียงเลขตัวเดียว แต่อาจเป็นได้ถึง2เลข หรือไม่เป็นอะไรสักอย่างเลยก็ได้ เวลาเราพูดว่าสังคมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราจำเป็นต้องรวมตัวเราให้อยู่ในฐานะส่วนหนึ่งของสังคมด้วย มิฉะนั้นแล้วจะกลายเป็นว่าเราวางตนเองลอยตัวอยู่เหนือปัญหา วางตนว่าเราไม่ใช่คนที่สร้างปัญหา แต่เป็นคนที่แก้ปัญหา อยู่ในฐานะผู้ที่ดีกว่า เจริญกว่า อยู่ในฐานะคนส่วนน้อยที่มีคุณภาพมากกว่า ความเป็นจริงแล้วสังคมจะดีหรือไม่ดี เราเองก็มีส่วนสำคัญ เพราะเราก็เป็นสมาชิกคนหนึ่ง ขึ้นชื่อว่าสังคม สังคมสร้างเรา แล้วเราก็สร้างสังคม สังคมหล่อหลอมเรา แต่เราเองก็หล่อหลอมสังคมด้วยเหมือนกัน กลไกนี้ทำงานเรื่อยไปเป็นวงจร เรากับสังคมคือสิ่งที่แยกจากกันไม่ออก มีความแนบแน่นสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง หากสังคมอุดมปัญญา ส่วนหนึ่งก็เพราะปัญญาของเรา หากสังคมอุดมความเขลา ส่วนหนึ่งก็เพราะความเขลาของเราด้วยเช่นกัน การรับรู้ถึงปัญหาในสังคม ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา เป็นผู้สร้างปัญหาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ย่อมทำให้เราเกิดความรับผิดชอบ เกิดความใจกว้าง รับฟัง ทิฏฐิมานะของเราจะน้อย มีผลทำให้มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่โทษกันไปมา เกิดความจริงใจในการแก้ปัญหา ความรู้สึกเชิงบวกเหล่านี้คือรากฐานสำคัญของการแก้ปัญหาในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัว ครอบครัว หรือแม้แต่ปัญหาในระดับโลกก็ตามที บันทึกความคิดจดไว้ให้เธออ่าน พศิน อินทรวงศ์ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์